สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กลับมาอยู่กับตัวเอง เปิดโพสต์ล่าสุดเบลล่า ในวันที่เลิกเวียร์ กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง ทำเอาฮือฮาในโลกออนไลน์ เมื่อพิธีกรชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิง ได้ออกมากล่าวกลางรายการว่า พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่าราณีได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหากันมานานกว่า เก้า ปี ล่าสุดเบลล่าออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยบอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสองคนรู้จักกันนานแล้ว เรียนรู้ศึกษากันมาตลอด แต่เมื่อเรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ก็มาตกลง ปรึกษากันว่าจะเป็นพี่น้อง รายละเอียดขอไม่ลงนะคะ เรียกว่าปรับสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยกัน สำหรับภาพที่ชาวเน็ตแชร์ออกไปที่เห็นทั้งคู่ไปทานข้าวด้วยกัน เบลล่าชี้แจงว่าเป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้ว ส่วนประเด็นมือที่สามยืนยันว่าณตอนที่คุยกับเวียร์เพื่อลดสถานะจากคนรักมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใย ไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน ถามว่าทำไมตนเข้มแข็งขนาดนี้ เจ้าตัวบอกเพราะเลิกกันด้วยความเข้าใจและครอบครัวทำให้เข้มแข็ง สุดท้ายเบลล่าขอขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่ส่งมาให้ ล่าสุดหากเข้าไปดูในอินสตาแกรมของเบลล่าพบว่าแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก หลายคนบอกว่าเบลล่าเริ่มจะ move on ได้แล้ว และตั้งหน้าตั้งตาทุ่มเทกับการทำงานกับการถ่ายนิตยสารดัง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ